แม่นกำลังนั่งเขียนตัวเลขอยู่โต๊ะนี่แหละกำลังเขียนตัวเลขตำรวจไปจับก่อน
อืม
เขียนเขียนเลขนั้นได้แค่สองตัวก็คือสามแปดในความฝัน
ตำรวจ ตำรวจเลยมาจับ
แม่นโยมพ่อโยมแม่ก็ทายอยู่จั่งซี้ล่ะญาติโยมก็นั่งอยู่ซั่นเต็มจั่งซี้นะ
ครับ
โอ้ฝันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่เที่ยงสองคืนก็ฝันฝันแบบนี้ล่ะแต่ว่าลูกก็มั่นใจอยู่ว่าเลขเลขเข้าแล้วล่ะ
อืม
เป็นหยังเป็นหยังคือว่าเข้าติเพราะว่าฝันฝัน <coughs> ฝันแปลกแล้วที่ว่านั่นปู่เลาอยากให้ไปวันที่สิบเก้าลูกก็ว่าอยู่ว่าต้องให้เข้าเลขชุดนี้
วัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จับนี่ก็เจ็ดเจ็ดสามแปดนั่นล่ะไป
นั่น
นิมิตฝันน่ะแม่นบ่ค่ะ
แม่น
แม่นกำลังนั่งเขียนตัวเลขอยู่โต๊ะนี่แหละกำลังเขียนตัวเลขตำรวจไปจับก่อน
อืม
เขียนเขียนเลขนั้นได้แค่สองตัวก็คือสามแปดในความฝัน
ตำรวจ ตำรวจเลยมาจับ
แม่นโยมพ่อโยมแม่ก็ทายอยู่จั่งซี้ล่ะญาติโยมก็นั่งอยู่ซั่นเต็มจั่งซี้นะ
ครับ
โอ้ฝันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่เที่ยงสองคืนก็ฝันฝันแบบนี้ล่ะเจ็ดสองเจ็ดสามแปดเจ็ดอยู่พุ่นได้เจ็ดแปดสามเนาะ
ครับ
กับสี่สองอยู่นี่ได้เจ็ดสองแปดกับสามแปด
ครับ
เอาจากหม้องใดก็สิแตกสามตัว
ให้ว่าซ้ำว่าเพิ่นมาย้ำให้แล้วเนาะ
แม่น
สามแปดเมื่อที่เคลื่อนที่พระอาจารย์ทำพิธีก็ได้
ได้เจ็ด
สาม
เจ็ดสองแปดกับสามแปด
เจ็ดสอง เจ็ดสองแปดกับสามแปด
แม่น
เพิ่นมาย้ำให้อีกสามแปด
แม่น
ก็ถือว่าเฮาได้มั่นอกมั่นใจขึ้นเนาะ
แม่นถ้ามักสามตัวนี้เจ็ดสามแปดโลด
ค่ะ เจ็ดเอาได้เจ็ดสองแปดเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น
บาทนี้
เจ็ดสองแปดกับสามแปด
เอาสามตัวนี้เอาเจ็ดสามแปดเลยเนาะ
แม่น
เอาพิจารณาเบิ่งละพี่น้อง
นี่ล่ะเลขเลขอยู่เอาง่ายว่ามันมันอยู่กุดแห่กับอยู่หนองโลง
ค่ะ
เลขมันก็เป็นตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกัน
แม่นเป็นหยังคือเป็นตัวเดียวกันเพราะลูกเป็นคนขอ
อืม
<laughs> มันก็เลยคือกันเลยบ่เนาะแต่ว่าเลขเลขดีแล้วล่ะมันคือกัน แต่มันหลายตัวนี่มันสิซื้อยาก
ครับ
มันบ่ซื้อยากมันสิมันสิหลายตัวโพด
ครับ
พูดถึงว่าแต่ว่าลูกก็มั่นใจอยู่ว่าเลขเลขเข้าแล้วล่ะเป็นหยังเป็นหยังคือว่าเข้าติเพราะว่าฝันฝัน
อืม
<coughs> ฝันแปลกแล้วที่ว่านั่นปู่เลาอยากให้ไปวันที่สิบเก้าลูกก็ว่าอยู่ว่าต้องให้เข้าเลขชุดนี้
วันที่สิบเก้าเนี่ยมันปูเรียกให้แมันบ่นี่
แม่นลูกบ่ได้กำหนดเองบ่
อืม ปูกำหนดให้เอง
แม่นแล้วว่ามื้อนี้เป็นมื้อมื้อวันดีวันมื้อสันวันดี
ครับ
บ่บ่ได้ห้อยสิบเก้านำบ่หลวงพี่
บ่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 ต้องไปแปลบ่ต้องไปแปล
อืม
บ่ต้องไปแปลนี่ละ
พี่น้อง พี่น้องฟังเอาเด้อ
เออพิจารณาเอาได้อ
นะครับอืมพิจารณาเอา
แต่ว่าเราว่าบ่ต้องไปแปลเด้อสิบเก้าน่ะ
แม่น บ่ต้องไปแปล
เป็นเมื่อที่ จะบวงสรวงอยู่วัดหนองลง
แม่นอันนี้ลูกบ่ได้กำหนดเองอันนี้บ่ได้กำหนดเองเราบอกว่าต้องเป็นไปมื้อนี้ ลูกก็เลยว่าเว้ากับเราว่าถ้าไปมื้อนี้ไปให้ไปมื้อนี้เลขที่ปล่อยไปอยู่นั่นหรืออยู่นี่ต้องให้เข้าญาติโยมเพิ่นก็จะมีโชคมีลาภมีปัจจัยไป
ค่ะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหรือซื้อบายศรีจ้างเพิ่นเฮ็ดบายศรีนั่นอันนี้ ในร่วมพิธีต่อต้องใช้เงินใช้อัฐใช้เบี้ย เราก็ว่าเขาเขาแน่นอนเลข แล้วถ้าเราได้เราไปคุณลูกไปจะไปเว้ากับญาติญาติโยมเพิ่นอยู่เพราะว่าเพิ่นจะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าเราว่านี่นี่คือเอาง่ายว่าลองลองใจ วันว่าลองใจเราเราเราลองใจไทบ้านอีกจักเทื่อ ว่าจะเฮ็ดให้เราได้บ่
ค่ะ
ถ้าเฮ็ดได้คือสิเจริญรุ่งเรืองเลยล่ะ แต่อยู่นี่ก็คือกัน มื้อคืนนี่ก็แปลกๆเออมื้อคืนนั้นแปลกอีหลี
โอ้หลังจากที่
แม่นบ่มันแปลกหยังที่มาหลายอีหลีมื้อนั้นก็สิว่า มาหลายบ่แม่นเพราะว่าทุกเทื่อนี่จะมีแค่ปู่กุดแห่มา แต่ว่ามื้อนี้จักมาทางใดหลายอีหลีมื้อนั้น
อืม โอ้
เพิ่นมาชุมนุมอิหยังกันบ่
ค่ะ
แต่ว่าก็แปลกอีหลีค่ะ
เอ้าตั้งแต่ลูกขอมาบ่เคยมีแบบนี้จักเทื่อ
ได้ยิน
แม่น แปลกอีหลีนั่นแหล้ว
หมาหอนนั่นน่ะแต่หมู่เพิ่นมาเพิ่นยังเหมือนย้านเนาะ
อืม
ไฟก็บ่ได้เปิด
หอนเยือกเย็นว่าซั่นจักเสียงนกจักเสียงกับแก้ มื้อนั้น
ใครใครอยู่บ่พากันเข้าไปนำลูก <laughs> ย้าน <laughs> บ่ย้านดอกเพิ่นมาเพิ่นนอนนอเชิญเพิ่นเพิ่นก็มาตั่วแม่
ค่ะ
เพราะว่าเชิญ
มา
เชิญเพิ่น
เพิ่น
หลายติมื้อนั้น
แม่นหลาย หลายเลยมื้อนั้น ดีบ่ดี
เดี๋ยวข้อยบ่ทันได้เขียนเลขพระอาจารย์นำหมู่เดะมื้อนั้นเบิ่งแต่ของหมู่
ดี
เอาให้พระอาจารย์เขียนให้แหน่ใหม่แหน่
ดีบ่ดีสามตัวพร้อมเลขไทยบ่แม่
เลขไทย
เลขไทยเลขไทยก่อน
เลขไทยติ
ไทย
ที่อั่นกำลังสิเขียนเลขฝันว่าเขียนเลขอยู่ตำรวจมาจับ
แม่น
เขียนเลขสามแปดอยู่กับตำรวจมาจับ
แม่น แม่นตำรวจจับก่อน
โอ้ย
แต่ว่าสองตัวนั้นได้เขียนแล้วได้เขียนแล้ว
สามแปดได้เขียนแล้ว
แม่นได้เขียนแล้วแต่ว่าสามตัวยังได้เขียนอยู่
อ่า
เนาะ โอ้แปลก บอกเลยฝันแปลกอีหลีงวดนี้
ซูมได้นะซูมนี่นะ ตำรวจจับก่อน
แม่น วันที่สิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ
เขียนอยู่จั่งซี้ล่ะตำรวจจับปั๊บโลด
อืมถูกแล้วซั่น ตำรวจมาจับ
จับนี่ก็เจ็ดเนาะ
จับกะเจ็ด
โอ้ยสามตัวเนาะแม่เนาะ ตัดออกให้นำเนาะนี่แม่
ไปเลยครับ
ค่ะ ตัดเลยค่ะ
ตัดเลย
ว่ามันสิเป็นลาวซะบ่ล่ะ
สอง
เอาตัวนี้เราเป็นยังไงล่ะ
แปด
เนาะ
จังว่า
เจ็ด
ออกลาวแต่ว่าบ่ออกไทยเดะติ
แปดสอง เลข เลขหน่อยคู่
แต่ว่าอาจารย์ว่าสามตัวเจ็ดสามแปดนำบ่ติ
แม่นเจ็ดสามแปดเจ็ดสองแปด
เขียนโลดจ้าเจ็ดสามแปดนะ
เจ็ดสามแปดก็อยู่ตัวอยู่หนองโลง
แม่นเลขอยู่หนองโล่ง
ปังปังเด้อจ้า
ค่ะ
อันนี้เลขวัดกุดแห่เนาะค่ะ
ว่าซั่นคุณเอ็น
อ๋ออันนี้
วาย ซี
แม่น
ลองลองพี่เขียนวัดกุดแห่ข้างบนให้น้ำเนี่ยค่ะ
วัดตัวเนี้ย
วัดกุดแห่เด้อ
เลขข้างล่างก็ได้
ข้างล่างบ่คือข้างบน
เอาข้างบนข้างล่างเบอร์โทรหลวงพี่
ข้างล่างลงเบอร์โทร
วัดกุดแห่แล้วน้องโล่งกะเฮาเฮากะเขียนอีกหน้าหนึ่งมันจังก็สินั่นเนาะ
แม่นใส่เบอร์โทรนำแน่ค่ะ
มันจัง เบอร์โทรข้างล่าง
อืม
เบอร์โทรด้วย
นี่คือรัฐบาลไทยนะครับหรือสิเป็นลาวก็บ่แน่นะครับ แต่ว่าลาวก็มีไว้แล้วแม่นบ่
นี่ล่ะพอ
เออเอา
อืมบ่ใส่ชื่อแล้วเนาะเพิ่นรู้จักอยู่ดอก
จ้ะ
บ่ต้องใส่
นี่ล่ะ
อันนี้คือ
เออ
วัดกุดแห่เนาะค่ะ
แม่น
ฝันดีกำลังเขียนเลขสามแปด
แม่น
สามแปดนี่เขียนแล้วแล้ว
เขียนแล้ว
ตำรวจเลยมาจับ
แม่นจับก่อน
จับว่าเขียนเลข
แม่นจะว่าเขียนเลข
เฮ้ยจังเป็น
ก็เลยก็เลยบอกก็เลยว่าเอ้าจับก็จับตั่วก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ค่ะเอาให้เพิ่นจับอยู่
ก็ ให้เพิ่นจับเลย้
โอ ยพี่น้องเอ้ย
นะ ให้เพิ่นจับเลยจับก็จับตั่วก็เลยว่าจั่งซี้
จังเป็นจังเนี่ยฮะ
สามตัวมันได้เขียนซ้ำเขียนแต่เลขสามแปดตำรวจจับก่อนนั่งเขียนอยู่ตัวน่ะตำรวจเลยจับจับก่อน
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นชุดที่หลวงพี่โต้งขอที่วัดกุดแห่เนาะค่ะวันนี้ให้หลวงพี่เขียนชุดที่ขออยู่หนองโล่งให้น้ำแน่จ้ะ
แม่น วัดหนองโล่งบ่
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
เดี๋ยวพ่อปัจจิวาออกเจ็ดสามแปดจังสิเนาะปัจจุบันเอ้าอยู่ไสก็เขียนให้เจ็ดสองแปดจังสิว่าผู้เพิ่นบ่เห็นเนาะค่ะ
อ่าแม่
เก่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้หลวงพี่กำลังเขียนรัฐบาลไทยให้นะครับ เพราะว่าเราฝันเด็ด ฝันเด็ดฝันดังนะครับ
สี่
ฝันปังปังงวดนี้นะครับ
สอง เจ็ดแปด
อันนั้นคืออยู่หนองโล่งนะครับ
เจ็ด สามแปด
ที่เขียนอยู่นะ
สาม
หลวงพี่เขียนเขียนเทิงๆว่าภูมิหนองโล่งให้น้ำแน่ค่ะ
อืม
หนองลง
ฝันเด็ดฝันดังฝันปังปัง
ล่อล่อลิงงองูนี่บ่
ค่ะ
ลง
ลงแบบนี้เลยเนาะ
เพิ่นบ่ให้ว่าโล่งเพิ่นให้ว่าลง
ภูมิหนองลง
อืม
อืมกดลง
มันแปดสามก็มีเจ็ดแปดก็มี
จ้ะ
ที่ตรงกันเนาะค่ะ
ครับ
แม่น ภูมิหนองโล่งไปมื้อนั้น สามตัวสามตัวเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแค่สองกับสาม
สองกับสามนะครับ
ที่จริงสองก็มี แต่ว่าสี่สี่สี่อยู่นี่บ่มีอยู่พุ่นมี
อืมอันนี้อยู่หนองโล่งมันบ่
ค่ะ
ครับ
อันนี้หนองโล่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวไก่มันอาจจะบ่ชัด
หลวงพี่ฝันว่า พอเขียนเลขสามแปดแล้วปุ๊บตำรวจมาจับเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ
จับอยู่โต๊ะนี่แหละเนี่ย
นั่งเขียนอยู่นี่
แม่น ญาติโยมญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ก็ไทยจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ญาติโยมมันก็นั่งอยู่จั่งซั้นนะ มามันมาจับโลด
ค่ะ
เลยว่าจับให้หยังล่ะเขียนเลขจับซื่อๆนี่ว่าซั่นก็เลยว่าเอาจับก็จับก็เลยว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
มันจะได้เขียนมันจะได้เขียนเขียนเลขแค่ <coughs> สองตัวหนึ่ง สามตัวยังได้เขียน มันอยากได้สามตัวจับนี่ก็เจ็ดอยู่แล้ว
เจ็ด
นำ
เจ็ดสามแปด
นี่ล่ะ เจ็ดสามแปดเจ็ดแปดสามนี่ล่ะ
เอฟ
ในหน่วยบักเขือว่าซั่น
อืม
แล้วทางทางขอนแก่นพุ่นก็มีไอ้ญาติโยมที่ว่าเพิ่น โทรมาโทรมาบอกลูกว่านั่น ญาติเพิ่นเสียแล้วในบักเขือก็เลขสามแปดคือกัน
ค่ะโอ้สามแปด
ว่าตรงตรงกันคัก
สามแปดแปดสามนี่คันออกมาก็สิได้เฮกันหลายอยู่เนาะค่ะ
เดี๋ยวเล่าเล่าก่อนนะ